เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์นะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่ชั้น 2 ของเฮือน00นะคะ วันที่ 10 เมษายนนี้ก็เป็นการประชุมนะคะ นี่คือห้องประชุมที่ชั้น 2 เฮือน00 จุดนี้ก็จะมีการประชุมเป็นประจำทุกวันนะคะ ของชาวอโศกนะคะ ซึ่งรอบนี้ต้องบอกว่าพี่ๆน้องๆเนี่ยมาให้ความสนใจในการประชุมเยอะมากนะคะ เพราะว่าเป็นการประชุมที่ได้มาเจอหน้าค่าตากันนะคะ เป็นการประชุมแบบออนไซต์แต่ว่าวันนี้ภาพที่เราเห็นนะคะ ทางทีมงานจากสันติอโศกนะคะบวรสันติอโศกก็มาประชุมกันหารือในส่วนของการที่จะเตรียมการทำอาหารนะคะ เพราะว่าที่นี่จะมีการหมุนเวียนจัดสรรเตรียมทำครัวนะคะ เนื่องจากว่าที่นี่นะคะเป็นครอบครัวใหญ่แล้วก็มีการรับประทานอาหารมีทั้งเด็กนะคะ แล้วก็มีในส่วนของ ชาวชุมชน แล้วก็พี่น้องที่มาร่วมงานเนี่ยก็จะแวะเวียนมารับประทานอาหาร เพราะฉะนั้นก็จะต้องจัดสรรนะคะเป็น หนึ่งจุดที่ถือว่าทำงานหนักทีเดียวนะคะ เพราะว่าครัวเนี่ยก็จะมีอาหารมีวัตถุดิบให้นะคะ แต่ว่าก็จะต้องมีทีมที่เป็นเจ้าภาพนะคะ ที่จะ อำนวยความสะดวกแล้วก็บริการอาหารในแต่ละวัน แล้วก็จะเห็นภาพบรรยากาศว่าพอทำอาหารเสร็จแล้วก็จะมีการ เขาเรียกว่ามาโฆษณาอาหารในแต่ละวันนะคะ พอทำอาหารเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมาแนะนำว่าเมนูที่มีในแต่ละวันคือเมนูอะไรที่บริเวณด้านหน้า หลังจากที่สมณท่านเทศเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้มีโอกาส ได้เห็น การแนะนำอาหารอันนี้นะคะ ก็เป็นบรรยากาศให้เห็นตอนนี้นะคะ อาหารถือว่าเป็นส่วนสำคัญทีเดียว แล้วก็เป็นหนึ่งในโลกนะคะเพราะครูก็ให้ความสำคัญกับการ ทำอาหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารที่ไร้สารพิษนะคะ ตอนนี้ก็เป็นการวางแผนงานร่วมกันนะคะ เพราะว่า ทีมงานเหล่านี้ก็จะต้องเข้าไปช่วยเตรียมอาหารในตลาดของตลาดอาริยะด้วยเช่นเดียวกันนะคะนี่แหละค่ะบรรยากาศสดๆ ตอนนี้นะคะที่ห้องประชุมของเฮือนบวรราชธานีอโศกค่ะ ก็ทำให้เห็นความทุ่มเทนะคะของพี่น้องชาวอโศกที่พร้อมที่จะให้บริการแล้วก็ความเป็นมืออาชีพนะคะทำงานตลาดอริยะมา 42 ครั้งแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆงานก็ถือว่าต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะจำนวนคนที่มีเพียงเท่านี้ แต่จะต้องรองรับแล้วก็ให้บริการพี่น้องในปริมาณที่เยอะก็ต้องมีการวางแผนหารือกันนะคะ เพื่อให้ บริการได้ทันอย่างท่วงทีค่ะ นี่แหละค่ะบรรยากาศตอนนี้นะคะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ค่ะ
เป็นรอบแรกนะคะที่อยู่